สวัสดีค่ะ พ้อกันตอนเช้าเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ <laughs> กำลังตื่นเนาะค่ะเนี่ยหัวกันยังยุ่งๆอยู่เนาะค่ะ เอาพ้อกันนั่นกำลังกินข้าวเช้าแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เป็นจังไดกันค่ะสบายกันดีบ่สุขุสุขคน เบิ่งแหน่เฮือนอันกับบ่ทันได้เมียนอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอันสิเมียนเฮือนเนาะค่ะ มื้อนี้อ่า <laughs> มีเวียกหลายหลายอย่างเนาะค่ะมื้อนี้ก็ สิเมียนเฮือนเมียนเฮือนแล้วก็สิไป อ่า เก็บกระเป๋าเก็บหยังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่า มื้ออื่นก็สิพากันไปอิตาลีเนาะค่ะมื้อนี้เฮือน <laughs> มื้อนี้แดดออกเนาะค่ะไอแดดออกงามดีค่ะข้างนอกอันแสงเมืองข้างนอกนะคะแนมเห็นกันบ่ค่ะ นี่บรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ พอดีแดดออกเนาะค่ะ <laughs> ก็สิแนมบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะค่ะ มื้อนี้อันนะทำความสะอาดบ้านแล้วเนาะค่ะอันก็สิ สิเอ่อไปแพ็คกระเป๋าเนาะค่ะเพราะว่าสิไปอิตาลีกันเนาะ เดี๋ยวอัน ขออนุญาตนะคะคุยกันไปเรื่อยเนาะค่ะเป็นยังไงคะสบายกันดีบ่สุขุสุขคน ทั้งบ้านทั้งเมืองไทยสุขคนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยดีใจแดดออกแน่น้อยๆเนาะค่ะแต่ว่ากะ แต่ว่ากันยังอันนั้นคือเก่าเนาะค่ะยังยังเมืองติลาแดดส่องเข้ามา <laughs> ยังหนาวยังหนาวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็ยังหนาวคือเก่า พ้อกันหนาสดหนาสดสดสดเลยเนาะค่ะวันนี้ <laughs> อืม ยังหนาวคือเก่าเนาะค่ะแต่ว่าก็ดีใจแดดเริ่มออกแน่น้อยๆแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวอันสิไป ทำความสะอาดบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ ทำความสะอาดบ้านก่อนไปเมียน เมียนบ้านเมียนหยังเนาะค่ะ <laughs> นี่ก็ดีใจเนาะค่ะสิได้อั่นสิได้อันนั้น <laughs> สิได้ไปอิตาลีแล้วเนาะค่ะเพราะว่า ตั้งแต่ โควิดเนาะค่ะตั้งแต่ช่วงพุ่นก็ อ่าช่วง ตั้งแต่ช่วงกันยาเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ไปอิตาลีเพราะเทื่อเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอ่า พอดีมีธุระนำเนาะค่ะก็เลยสิไปอิตาลีกันไปเยี่ยมปู่เยี่ยมย่านำเนาะค่ะ ไปย่ำปูย่ำยาเนาะค่ะ เมียนเฮือนแล้วก็สิไปหาแพ็คกระเป๋าเนาะค่ะเพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็สิได้ เดินทางไปเช้ากันเนาะค่ะเนาะ โอ้บ่แต่เช้าดอกค่ะก็สิสวยๆเนี่ยประมาณบ่ายบ่ายโมงเนาะค่ะ กินข้าวเช้า เก็บของเก็บหยังแล้วก็สิว่าการออกเดินทางเนาะค่ะ เพื่อสิฮอดกะหกชั่วโมงพุ่นเนาะค่ะเพื่อสิฮอดที่รถโดนอยู่ ปู่ปู่กับย่าเราอยู่ทางตอนเหนือของอิตาลีเนาะค่ะเนาะ นี่คุยกับอันไปเรื่อยเนาะค่ะ <laughs> นี่แหละเมียฝรั่ง <laughs> บางเทื่อกับแจ๋วบางเทื่อกับมาดามเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยู่บ้านก็เป็นแจ๋วเนาะค่ะ เป็นคุณนายบางเทื่อเป็นแจ๋วบางเทื่อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปแพ็คกระเป๋ากันเนาะค่ะวันนี้ นะคะก็สิ หาแพ็คสภาเนาะค่ะเก็บกระเป๋า เก็บกระเป๋าแพ็คเสื้อผ้า ใส่กระเป๋าพรุ่งนี้ก็ออกเดินทางแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาให้คุณสามีก่อนของอันทีหลังเนาะค่ะเนาะทีละคน <laughs> ดีใจสิได้ไปอิตาลีแล้วคิดฮอดปู่ฮอดย่าแล้วเนาะค่ะ โดนเติบแล้วบ่ได้พ้อเพิ่นเนาะค่ะ ปู่กับย่า ตั้งแต่เดือนกันยาคุณเนาะกันยา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาโอ้หกเดือนแล้วเนาะค่ะที่บ่ได้พ้อปู่กับย่าเนาะค่ะ โดนเติบอะ ของคุณสามีต้อง <laughs> เอาเวลาแน่เนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นนั่นนั่น เพิ่นเรื่องมากแน่น้อยเนาะค่ะเรื่องอันนั้น กันเสื้อผ้าใส่ข้างนอกข้างในบ่พอแบบนี้เนาะค่ะคุณสามี แต่ของอันบ่เอาไปหลายดอกอันแบบ ง่ายๆสบายๆเนาะค่ะ บ่ค่อยเรื่องมากปานใด <laughs> แต่ก็เป็นบางโอกาสแล้วเนาะค่ะ <laughs> แต่ส่วนมากอันสิบ่ค่อยเรื่องมากเนาะค่ะ ก็สิสบายสบาย ไปอยู่เมืองไทยคงดีเนาะค่ะเพราะว่า <laughs> เฮาบ่อันนั้นอยู่เมืองไทยแบบว่า หน้าร้อนมันหลายเนาะค่ะเสื้อผ้าเสื้อผงเสื้อผ้าก็บ่ยากเนาะค่ะ เสื้อยืดกางเกงขาสั้นแล้วก็แล้วบ่ต้องมี เสื้อในเสื้อแขนนอกแขนหนาวอีกโอ้ยจังแม่น อันว่าอยู่เมืองไทยน่ะดีที่สุดแล้ว สิฮ้อนแน่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ <laughs> แต่เฮาก็ ก็อดเอาเนาะค่ะ สาม ต้องมาจากไหน ไปอิตาลีรอบนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ไปโดนปานใดเนาะค่ะพอดีไปเฮ็ดธุระนำเนาะค่ะไปเฮ็ดธุระอยู่อิตาลีนะมันก็เลย ปกติก็ไปเป็นสองสามอาทิตย์นั่นแหละเนาะค่ะ จั่งค่อยได้กลับแบบนี้ แต่ก็ดีอยู่จั่งหนึ่งเวลาเราไปอิตาลีเราก็ บ่ได้เสียเงินค่าโรงแรมเนาะค่ะ เพราะว่าอ่า อิหยังล่ะ ปู่ เราไปนอนบ้านปู่บ้านย่าเนาะค่ะ เอาเสื้อไปให้คุณสามีหลายๆคุณสามี <laughs> เพิ่นสิ เรื่องมากแน่เรื่องมากแน่บางเทื่อ สามสี่ห้าพอบ่ ไง เอา ไปหาเกงยีนให้พ่อใหญ่ก่อน ค่ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะอันสิแพ็คเสื้อผ้าต่อก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับอ่าผู้ที่ติดตามแล้วก็ รับชมสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะอ่าผู้ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันสุขุสุคนเนาะค่ะ จังใดก็รักษาสุขภาพเนาะค่ะพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพค่ะ